อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลอีกหนึ่งใบนะครับนะวันนี้มาครับนักเตะฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อาเรจันโด Garnacho นะครับนี่ใบ อาร์ ซี อีกหนึ่งใบครับผมนี่นะฮะ ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะ อาร์ ซี อีกหนึ่งใบนะครับนี่ด้านหลังเนาะนะครับอันนี้เป็นของท็อปนะเป็นเป็นของฝั่งท็อปบ้างนะครับ นี่ครับ เป็นใบ อาร์ ซี อีกหนึ่งใบนะครับฟอร์มก็ร้อนแรงนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะใครที่เป็นสาย พี ซี ของแมนยูนะครับใบนี้ห้ามพลาดเนาะอันนี้ใบก็จะเป็นแบบใบกระดาษเนาะเป็นแบบอ่าไม่ใช่เหมือนแบบ เรียกว่าอะไรไม่ได้เหมือนแบบอาจจะสัมผัสผิวสัมผัสก็จะเป็นเป็นใบกระดาษนะครับนะ นี่นะครับ ก็ดูดูกันน่าจะได้น่าจะได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับดูฟอร์มแล้วน่าจะน่าสนใจเลยนะคนนี้อนาคตไกลครับแฟนแมนยูนี่ก็ นะครับใครสนใจสอบถามได้นะครับนะไว้ผมจะมารีวิวการ์ดใหม่นะครับนะว่าจะเป็นการ์ดของใครนักเตะคนไหนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนี่สวัสดีครับ